นี่เริ่มยังคะ เริ่มแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ หมอแจงนะคะ จาก All Care Clinic ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็จะพามาดูไลฟ์สดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเข่า วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเข่าเนาะ แล้วก็ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะ ที่ได้เข้ามาฟังนะตอนนี้ก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แนะนำข้อมูลสาระดีๆพวกนี้ให้แก่คนอื่นด้วยนะคะ เริ่มแรกก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่นะคะ เป็นคนไข้ที่รักษากับที่ทางฝั่ง All Care Clinic มาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานและมีปัญหาเรื่องเข่า เดี๋ยวแม่คุณแม่เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าอาการของคุณแม่เป็นยังไงเนาะ การรักษาที่ผ่านมาเป็นยังไงมาบ้างล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาโชว์วิธีการรักษาเข่าให้คุณแม่นะคะเริ่มแรกก่อนเลยค่ะคุณแม่ ฝากแนะนำตัวเองนิดนึง
อ๋อ คุณแม่
คุณแม่กำลังเครียดค่ะใช่นะคะ
คุณ
ให้คุณแม่ตื่นกล้องอยู่ อ่ะ
คือคุณแม่น่ะมีอาการปวดเข่าเนื่องจากด้วยอายุด้วยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
อือฮึ อ๋อฮะ
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปเดินแบบสูงต่ำพลิกแบบแล้วตัวเองอ่ะเดินแบบพลิกแล้วแต่ตัวเองไม่ได้พลิกคือขามันบิดกันพอบิดเสร็จเกิดอุบัติเหตุปุ๊บก็ไปอยู่โรงพยาบาลเพราะวันนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อ อือฮึ
ไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลเสร็จคุณหมอก็ ดูเสร็จก็ทำการฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็ดูเขาก็เอาไปเอ็กซเรย์กับทำ MRI
อืม
ทำ MRI เสร็จคุณหมอบอกว่ามันเกิดจากเข่ากระดูกเสื่อมด้วยตรงหัวเข่า
อือฮึ
แล้วก็เอ็นที่เราบิดนั่นน่ะเขาบอกบิดจนเกือบจะมีปัญหามันกับจะฉีกขาด
อือฮึ
นะคะ เสร็จก็รักษากับโรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลเกือบอาทิตย์หนึ่ง เสร็จก็หลังจากนั้นมาก็ทานยาแล้วก็คุณหมอก็ให้ทำกายภาพที่โรงพยาบาล กายภาพอยู่ปีกว่า ถามว่าดีขึ้นไหม ดีแค่ช่วงระยะแรกๆที่ว่าแต่การเดินต้องใช้ไม้เท้า ไม่สามารถที่จะเดินแบบตัวเองได้
อืม
แล้วก็จะมีอาการบวมปวดแบบแป๊บๆเพราะเกิดว่าเรายืนนานหรือว่าเราเดิน ก็จะเป็นแล้วไม่สามารถที่จะขึ้นลงกระไดแบบปกติได้
อืม
ช่วงนั้นนี่เป็นอาการที่แบบท้อมากเลย คือท้อแล้วก็นั่งร้องไห้ว่าทำไมต้องเจ็บขนาดนี้แล้วต้องเป็นอย่างนี้ ตอนนั้นก็คือคิดมากหลายๆอย่างคือ น้อยใจหลายๆเรื่องเสร็จก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงเพราะคุณหมอบอกว่าทางเดียวที่หายคือต้องผ่าตัด คราวนี้ ด้วยอายุคุณหมอบอกว่ายังไม่อยากจะผ่าให้ตอนนี้เพราะว่าเกณฑ์อายุยังต้องไปผ่าตอน10 ปีข้างหน้า
อืม
ก็เลยเหมือนกับประคองการรักษาพอประคองการรักษาเสร็จก็เลย กุ้มใจแบบไม่รู้จะทำยังไงก็อยู่ที่บ้านกินยาทั้งยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อกินวันหนึ่งสามมื้อกินเป็นกำมือเลยอะรู้เลย
อืม โอ้
กินจนลูกๆเนี่ยเขาบอกคุณแม่กินอย่างเงี้ยไตจะไม่ได้แล้วนะบอกแล้วทำไงถ้าคุณแม่ไม่กินคุณแม่อยู่ไม่ได้เพราะคุณแม่ไม่สามารถที่จะนั่งนอนแบบปกติได้ตอนนั้นขาก็บวมแดง บวมแดงมากเลยแล้วก็ต้องทายาทาให้หายแล้วก็หายเสร็จแต่ก็ไม่ได้หายจริงจังเพราะว่ามันยังบวมอยู่
อ๋อฮะ
จน มาเจอที่คลินิกนี้ มาเจอคลินิกนี้ เมื่อ ปีที่แล้วตอนรู้สึกเพราะมารักษาได้ประมาณก็ระยะหนึ่งแล้ว
อืม
พอมาเจอคลินิกนี้เพราะ เห็นคนเขาแนะนำแล้วก็แบบเห็นว่าโอเคก็เลยมาพอมาที่นี่คุณหมอก็โอเคดีค่ะเพราะคุณหมอก็เล่าอาการคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า จะพยายามให้คุณแม่ไม่ต้องได้ทานยากับ อะไรก็ฟังแล้วชื่นใจดีใจ ตอนนั้นชื่นใจดีใจที่บอกจะไม่ต้องกินยาเยอะ
คือตอนนั้นคิดว่ารอดแล้วไม่ต้องผ่าใช่ไหมคะ
เออเราไม่ต้องผ่าค่ะเราไม่ต้องทานยานี่คือสิ่งที่ดีใจเพราะแต่ก่อนอะ ไปซื้อยาไม่สามารถที่ไปโรงพยาบาลเอายาเพราะมันราคาสูงไปแล้วเอาตัวอย่างของคุณหมอเนี่ยไปซื้อที่ศูนย์ไอ้ที่คลังยามั่งไปซื้อที่แบบให้มันถูกหน่อยซื้อมาเยอะหน่อย
อือฮะ อ่า อ่า
ซื้อมาเหมือนกับกินกินเหมือนลูกอมเลยอ่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าโอ้พอคุณหมอบอกไม่ต้องทานยาแล้วนะจะให้คุณแม่เนี่ยไม่ต้องทานดีใจมากพอดีใจเสร็จพอมีการมารักษาที่นี่ ครั้งแรกกลับไปบ้านรู้สึกเลยนะคะที่คุณหมอใช้เครื่องเนี่ยแต่ไม่รู้คุณหมอใช้เครื่องอะไรนี่ไม่รู้รู้แต่ว่า เบา เบาเลยเบาเลยกลับไปบ้านนี่อาการบวมแดงน้อยลงแล้วเบาแล้วขยับขาได้เยอะขึ้น อันนี้เหมือนกับไม่อยากเชื่อก็เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเขาบอกเหมือนพูดเรื่องโกหกแต่ไม่ได้โกหกเพราะตัวเองเนี่ยประสบมารู้สึกว่าโอ้พอกลับไปบ้านดีใจยังบอกกับลูกเลยบอกโอ้คุณแม่เจอนางฟ้าเจอเทวดาละมารักษาให้คุณแม่เนี่ยเดินได้แล้วไม่ต้องกินยาเพราะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องทานยานะคุณแม่ถ้าไม่ปวดจริงๆก็เลยเริ่มทิ้งยา แล้วก็มารักษาที่นี่ ตอนใหม่ๆก็มารักษาเครื่องอ่ะก็คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะ จะมาทีหน่อยก็คือมาหลายครั้งหน่อยเพราะตอนนั้นอาการมันเยอะ พอมาแล้วดีขึ้น พอดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทานยาเลยค่ะ พอไม่ได้ทานยาก็ค่อยๆแบบอาการบวมแดงค่อยๆหาย อาการปวดที่เคยเดินไม่ได้ก็เดินได้เยอะขึ้น ขึ้นกระไดก็กล้าเดินขึ้นเยอะหน่อย ยืนก็กล้ายืนนานหน่อย
อือฮะ
คือค่อยๆดีขึ้นค่ะ จนมา รักษาจนปัจจุบันตอนนี้ ไม้เท้าแทบจะแบบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า เดินด้วยตัวเองได้ และขึ้นลงกระไดได้สะดวก แต่ตอนหลังที่มานี่คุณหมอแนะนำให้ฉีดน้ำเลี้ยงหัวเข่า
อือฮะ
ก็ยิ่งดีเลยค่ะ ดีมากเลยพอหลังจากฉีดไปนี่รู้เลยว่าประสิทธิภาพของน้ำมันที่ฉีดเนี่ยทำให้หัวเข่าเนี่ยการเดินเนี่ยลื่น สบาย ไม่ติดขัดแล้วแบบ ขานี่แทบจะเหมือนคนปกติ
อืม
ก็เลยดีใจค่ะว่ามาตรงนี้แล้วรักษาตรงนี้แล้ว ดีมากๆยอมรับเลยว่า ไม่คือว่ามาไกลแต่ดีใจค่ะว่าได้รักษากับหมอที่เก่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ฟังเราปลื้มเลยคุณแม่ขาเผอิญนะคะมีคนหลายคนแหละเขาชอบถามมาว่าฉีดน้ำข้อเข่าเทียมอ่ะมันน่ากลัวไหมมันเจ็บไหมฉีดเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมเนื่องจากคุณแม่เป็นคนไข้จริงหมอก็เลยอยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าช่วงที่ฉีดอะคุณแม่เจ็บไหมหลังฉีดคุณแม่มีอาการยังไงบ้างแม่ทำหน้าตื่นกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อตอนที่ฉีดอะตอนที่คุณหมอจะลงเข็มอะคือมีความกลัวเหมือนกันแต่พอหลังจากฉีดไป ฝ้าเจ็บเหมือนมดกัดอะนิดนึงพอฉีดน้ำเข้าไปแล้ว สักพักก็จะมีอาการเหมือนกับตึงๆหน่อยนึงตึงๆนะคะตึงๆแล้วพอ
อ๋อ ไม่เจ็บเนาะแค่ตึงๆโอ
ไม่เจ็บแค่ตึงๆค่ะไม่เจ็บแล้วรุ่งขึ้น ก็อาการตึงๆก็เบาลง เบาลงแล้วก็ค่อยๆดีขึ้น แล้วหลังจากนั้น วันสองวันการเดินรู้สึกผิดปกติ เดินได้คล่องขึ้นได้ลื่นขึ้น
อืม
เพราะตอนที่ฉีดไปเข็มแรกอะ แบบยังรู้ไม่ชัดนะคะแต่หลังจากฉีดครบ3เข็มเนี่ยรู้เลยว่า
อืม
เดินได้ดีปกติ คือตอนนี้นะใช้ชีวิตที่แบบเรียกว่าเหมือนคนเดินปกติแล้วค่ะ นี่ก็คิดว่าจะมาฉีดอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้เจ็บนะคะเพราะว่ารู้สึกข้างอีกข้างหนึ่งก็อยากจะให้ฉีดเพื่อจะให้เดินสบายเหมือนกันค่ะ
โอเคได้ค่ะก็เดี๋ยวของอันเนี้ยคุณแม่เขาก็เล่าอาการให้ฟังขอแอบได้ไหม อ่ะก็วันนี้คุณแม่ก็เล่าเรื่องอาการให้ฟังคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็วันนี้สิ่งที่หมออยากจะให้ดูกันก็คือสำหรับน้ำข้อเข่าเทียมของคุณแม่คือเนื่องจากวันนี้ เดี๋ยวน่าจะเป็นครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูว่าขณะที่ฉีดน้ำข้อเข่าเทียมไปอาการเป็นยังไงที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ตกใจนิดๆน่ะมันเป็นยังไงหลังฉีดแล้วมันปวดไม่ปวดเดินได้ทันทีไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันของครั้งหน้านะคะส่วนของวันนี้หลังจากฟังอาการคร่าวๆแล้วอาการของคุณแม่นะคะเป็นลักษณะของข้อเข่าที่เสื่อมซึ่งเสื่อมทั้งของคุณแม่ทั้งเป็นจากช่วงอายุด้วยเลยทำให้เสื่อมแล้วก็เป็นจากตัวอุบัติเหตุด้วยเลยทำให้ตัวเข่าเสื่อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การลักษณะการดูแลเข่าง่ายๆเดี๋ยวหมอให้ดูก่อนว่าลักษณะเข่ามาเริ่มดูที่หัวเข่ากันก่อน อันนี้ขออนุญาตนะคะอยากให้ความรู้ไปด้วยอันนี้ปกติเข่าของคนเราอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระดูกต้นขาเนาะอันนี้จะเป็นกระดูกหน้าแข้งขณะที่คุณแม่นั่งอย่างเงี้ยเข่าก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเข่าของคุณแม่เนี่ยขออนุญาตนะคะคุณแม่โชว์เข่านิดนึงนะจะให้คุณแม่จะให้คนที่ดูอะค่ะจะสังเกตเห็นเลยว่าเห็นไหมคะว่าเข่าสองข้างเข่าของคุณแม่จะปูดแล้วก็ตุยๆกว่าหน่อยอันนี้คือเรารักษาจนคุณแม่เดินได้ใกล้เคียงชีวิตปกตินะคะแต่ว่าถ้าจะสังเกตเห็นจริงๆก็จะเห็นว่าเอ้ยเข่ามันยังมีการตุยอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะเข่าทั่วไปอ่ะมันก็จะเห็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะมันจะเริ่มผิดรูปเดี๋ยวขอให้คุณแม่ยืนนิดนึงนะคะจะได้ให้ดูนิดนึงนะช่วยนิดนึงโอ้เก่งมากค่ะ ถ้าเห็นตอนยืนจะเห็นเลยว่าเข่าข้างนี้ข้างขวาของคุณแม่น่ะมันบวมกว่าข้างซ้ายนิดนึงเห็นไหมคะ เห็นไหมฝั่งนี้จะบวมแล้วก็มีการผิดรูปขึ้นมาแต่ว่าผิดรูปขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่าการรักษามันก็จะมี2แบบคือรักษาด้วยการผ่าตัดกับไม่ผ่าตัดเนาะถ้าเกิดไม่อยากผ่าตัดก็มาลองรักษาด้วยการประคับประคองกันก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างของคุณแม่เนี่ยคือถามว่าถ้าเข่าประมาณนี้ไปที่ไหนเขาก็จะบอกว่าคุณแม่ผ่าตัดหมดแต่ว่าพอรักษาประคับประคองคุณแม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ใกล้เคียงปกติแล้วก็ happy กินยาแก้ปวดได้ลดลงอันนี้ก็คือเป็นความที่ หนึ่งในความภาคภูมิใจของหมอนะคะก็จะเห็นเลยว่าเข่าเนี่ยมันมีการผิดรูปแล้วก็จะมีตุยๆบวมๆบ้างแล้วก็จะเห็นเลยว่าเข่าของคุณแม่มีการโก่งขึ้นมานะคะเข่าคนปกติมันก็จะยืนแล้วก็ตรงๆแบบนี้เนาะแต่เห็นไหมว่าของคุณแม่เนี่ยจะมีโก่งหน่อยนึงมีบวมหน่อยนึงนะคะคุณแม่ขอเชิญนั่งค่ะ วันนี้ถ้าเห็นนะก็คือจะมียังตุยอยู่อีกนิดๆหน่อยๆวันนี้หมอก็เลยว่าเดี๋ยวหมอจะมาเลเซอร์เข่าของคุณแม่นะคะใช้ตัว High Power Laser ซึ่งตัวเลเซอร์ตัวนี้มันจะช่วยลดเรื่องการบวมแล้วก็อาการปวดในตัวเข่าของคุณแม่ได้แล้วก็วันนี้จะให้คุณแม่ค่ะมาสอนคนที่ดูอยู่ดีกว่าว่าเราจะออกกำลังกายยังไงให้กล้ามเนื้อรอบๆเข่าแข็งแรงเพราะว่าคุณแม่เนี่ยจากเดิมออกกำลังกายไม่เป็นตอนนี้ออกกำลังกายได้ค่อนข้างเก่งแล้วคิดว่าน่าจะมาเป็นครูสอนได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่ามา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะย้ายคุณแม่ขึ้นเตียงนิดนึงไปเลย นิดนึงนะคะคุณแม่นั่งก่อน ดีค่ะขอจัดที่แป๊บนึง เอาค่ะ โอเค ทีมงานค่ะขอหมอนใบหนึ่ง ขอหมอนใบหนึ่ง เอาไม่เอาเอาหมอนใหญ่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาหมอนจัดเข่าของคุณแม่นิดนึงเนาะมา นิดนึงนะคะ ข้างนี้นะคุณแม่ถูกข้าง มา เดี๋ยวเราจะมาเลเซอร์กัน แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่พูดไปด้วยเนาะค่ะเล่าให้ฟังไปด้วยว่าช่วงที่เลเซอร์มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะอันนี้แว่นตาค่ะ หมอขออนุญาตเปลี่ยนที่เปลี่ยนไมค์ไปให้คุณแม่ โอเคคุณแม่ถือไว้นะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ตอนนี้กำลังตั้งค่าเครื่องนะคะเพราะว่าเครื่องเลเซอร์มันจะมีหลายโหมดของมันเราสามารถที่จะใช้ในการลดบวมก็ได้ลดปวดก็ได้อย่างของคุณแม่เนี่ยบวมไม่เยอะบวมน้อยลงเยอะมากแล้วตอนนี้เราใช้เป็นโหมดลดปวดแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมข้างในมากกว่านะคะแต่ว่าถ้ากรณีช่วงที่เข่าบวมมากมันก็จะใช้อีกโหมดหนึ่งเพื่อลดอาการอักเสบข้างในแต่คนละโหมดกัน โอเคเดี๋ยวเริ่มเลเซอร์นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเลเซอร์เนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแตกต่างกันแต่ว่าของที่เราก็พยายามเลือกเครื่องที่ดีที่สุดมาให้นะคะมา แม่เดี๋ยวเริ่มเลเซอร์นะคะ
ค่ะ
เริ่มก่อนเนาะ ไม่เจ็บนะคะคุณแม่
ไม่ค่ะ
ปกติเลเซอร์ไม่ค่อยเจ็บอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดคนผู้ฟังตอนนี้นะคะคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรอะค่ะสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆทีมงานอะเขาจะส่งคำถามมาให้หมอดูให้นะคะ คุยกันไปด้วยเลยก็ได้ขณะที่กำลังทำให้คุณแม่อยู่ คืองงเอ้ยตรงนี้ทำไมหมอต้องทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถามได้เลย
เลเซอร์นี่ช่วยเรื่องอาการบวมหรืออาการปวดของคุณแม่ได้ยังไงบ้างเหรอคะระบบการทำงานเป็นยังไงเหรอคะ
ก็
<laughs> อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้น้องอะค่ะเขาถามมาว่าตัวเลเซอร์เนี่ยช่วยลดเรื่องบวมเรื่องอักเสบเรื่องปวดได้ยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าเลเซอร์เนี่ยค่ะมันก็คือเป็นลักษณะของคลื่นแสงอันนึงแป๊บนึงนะคะขออนุญาต ทำไปด้วยพูดไปด้วยเพราะฉะนั้นขอเน็ตก่อนปึ๊บ เพราะฉะนั้นตัวเลเซอร์มันคือคลื่นแสงแบบนึงนะคะก็คือแสงพระอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็เลือกคลื่นความถี่ของมันมาเพื่อการรักษาเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะชินกับการเลเซอร์หน้าเนาะพวกแบบว่าลดกระลดรอยแดงปานแดงปานดำทั้งหลายแต่ว่าเลเซอร์ที่เราใช้อะค่ะเป็นเลเซอร์ที่มีอยู่5ความถี่ซึ่งตัว5ความถี่ของมันเนี่ยมันจะช่วยทั้งเรื่องลดการบวมเนื่องจากมันใช้ในการจับตัวกลุ่มเม็ดเลือดได้มันก็เลยลดการบวมแล้วมันก็สามารถไปเพิ่มพลังงานให้กับตัวเซลล์ได้ก็จะช่วยลดเรื่องปวดขึ้นมาได้ค่ะแล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมข้างในได้แต่ต้องบอกว่าแต่ละเครื่องแต่ละโหมดอ่ะมันก็จะต่างกันอันนี้ก็คือ ถ้าสังเกตเห็นผลนะคะก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเครื่องเหมือนกันทำไมไปแต่ละที่ผลการรักษาไม่เหมือนกันก็ต้องบอกว่ามันขึ้นกับเทคนิคหนึ่งการเลือกโหมดให้เหมาะสมนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคือขึ้นกับวินิจฉัยโรคณตอนนั้นถ้าวินิจฉัยได้ถูกการรักษาก็มักจะได้ผลดีอยู่แล้วแต่ถ้าวินิจฉัยได้ไม่เที่ยงตรงนักการรักษามันก็จะไม่ดีเท่าอะค่ะต้องบอกแบบนี้มากกว่า เนาะ
แล้วโดยปกติ การรักษาเข่าอะค่ะเราจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างคะ
โอเคเมื่อกี้คำถามคือถ้าจะรักษาเข่านะคะจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นกับอาการที่เป็นก่อนค่ะว่าปัญหาของคนไข้อะมันเป็นปัญหาจากตัวในเข่าหรือนอกเข่าซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลย เพราะว่าบางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยเรามีแต่ปัญหากล้ามเนื้อแต่ของจริงมันมีในเข่าด้วย การรักษาถ้าจะให้หายผลได้ดีก็คือต้องรักษาตามตัวโรคถ้าโรคเป็นทั้งในเข่านอกเข่าเราก็ต้องรักษาทั้งในเข่านอกเข่าแต่ว่าถ้าโรคเป็นเฉพาะนอกเข่าก็รักษาแต่นอกเข่าก็จบแล้วค่ะซึ่งส่วนใหญ่การรักษาค่ะของที่เราก็คือหนึ่งเริ่มแรกอ่ะก็คือต้องมาให้ตรวจก่อนแหละว่าตกลงเป็นปัญหาจากตัวในเข่าหรือว่าเป็นปัญหาจากตัวนอกเข่านะคะพอเรารู้แล้ว อันที่สองก็เลยรักษาตามสาเหตุนั้นๆถ้าเป็นตัวในเข่าอะค่ะก็จะมีได้ตั้งแต่ว่า ใช้ตัวเลเซอร์ช่วยกระตุ้นให้เกิดการซ่อมข้างในอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าใช้เป็นพวกการฉีดน้ำข้าวเข่าเทียมฉีดพวกเกล็ดเลือดเข้มข้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการซ่อมของตัวกระดูกอ่อนหรือว่าจะกินเป็นพวกทานเป็นพวกตัววิตามินบำรุงข้อเข่าหรือยาบำรุงข้อเข่าอย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถช่วยได้เนาะแต่ว่าสำหรับการปวดที่เกิดจากนอกเข่าก็ต้องดูว่ามันเป็นปวดจากเส้นเอ็นหรือปวดจากกล้ามเนื้อที่มันไม่สมดุลกันเป็นหลัก มันก็ต้องแก้ตามสาเหตุเขาถ้าเป็นตัวเส้นเอ็นนะคะก็อาจจะใช้เป็นพวกกลุ่ม shock wave ไหมใช้ตุ่ม magnetic ไหมหรือว่าใช้เป็นตัวเลเซอร์ซึ่งก็ขึ้นกับเคสเคสไปอะค่ะเราก็จะเลือกให้เหมาะกับเคสนั้นๆเพราะว่า มุมนี้ตอนนี้ใช้ shock wave ยิ่งทำยิ่งแย่เราก็ไม่ให้ใช้เราก็ต้องการหวังผลมาให้คนไข้อะทำเสร็จกลับบ้าน happy แล้วก็ผลได้ดีในระยะยาวเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เจอนอกจาก กล้ามเนื้อมันมีปัญหาและเอ็นมีปัญหาและที่เจอบ่อยมากๆที่หมอเจอก็คือกล้ามเนื้อความสมดุลของกล้ามเนื้อมันไม่ดีเพราะฉะนั้นมันเลยต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยเพื่อให้เห็นผลระยะยาวนะคะ เนี่ยวันนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวพอเลเซอร์ให้คุณแม่เสร็จเดี๋ยวให้คุณแม่โชว์วิธีการออกกำลังกายนิดนึง ว่าออกกำลังกายเข่ายังไงดี นี่นะคะ โอเค ยังไม่ค่อยอุ่นเลย แต่นี่เข่าดีขึ้นเยอะมากนะคะของเดิมนี่ตุยตุ้ยอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นเริ่มเห็นลักยงลักยิ้มแล้วก็เห็นแล้วว่ามันไม่ค่อยบวมแล้ว
ใช่ค่ะ ดีแบบ มากมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่
แบบดีใจที่สุดเลย ตอนนี้เลยแบบพอลูกพูดว่าจะไปไหนกล้าไปเมื่อ2 ปีก่อนไม่กล้าไปไหนเลย นั่งอยู่ที่เก้าอี้อย่างเดียวแล้วก็นั่งน้ำตาไหลทุกวันไม่รู้ว่าทำยังไง
อะไร ดีแล้วค่ะมา โอเค ใช้เวลานิดนึงนะคะ คุณแม่คะมีคนถามหมอว่า ตัววิตามินบำรุงข้อเข่ากินไปเป็นยังไงบ้างคุณแม่เล่าการกินให้ฟังนิดนึงสิคะ
อ๋อตัววิตามินตัวนี้ ทานแล้วดีมากเลยค่ะคุณหมอประกอบกับที่เรารักษาตรงนี้ด้วย กลายเป็นว่าทานแล้วนะมันทำให้ ข้อเข่าเราเนี่ย หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกข้อไม่ว่าจะข้อเข่าหรือข้อตามตัวเนี่ย การใช้การรู้สึกว่ามันลื่นขึ้น แล้วไม่ค่อยตื่นเช้าปกติตื่นเช้าเนี่ยจะมีเสียงเอ็นเราบางทีกระดูกเราเนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่ตั้งแต่ทานตรงนี้นะเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยหายไปแบบเรียกว่า
หายเลยเนาะ
ถ้าร้อยเนี่ยก็หายไปก็หลายสิบเลยค่ะ เรียกว่าดีมากเลยค่ะแล้วทานในนี้ทำให้เข่าที่เรารักษาเนี่ยมันเห็นผลด้วย เพราะได้แบบมีการทั้งบำรุงทั้งด้านในและทั้งรักษาอยู่ตรงนี้ด้วยคือ มาตรงนี้คือได้หลายอย่างเลยค่ะเรียกว่าทำให้รักษาหายด้วยแล้วก็ผิวพรรณก็ดีกินพวกนี้แล้วก็ผิวพรรณสวยด้วย
คุณแม่ค่ะ หลักๆอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับผิวพรรณแต่คุณแม่ผิวพรรณสวยอยู่แล้วมากกว่าหมอว่าคุณแม่นอนคว่ำนิดนึงค่ะเดี๋ยวหมอยิงเลเซอร์ข้างในเข่าให้นิดนึงมาค่ะนอนคว่ำนิดนึงเนาะ ดีเลย หมุนคล่องพรุดพราด
ใช่ก็ก่อนนี้ไม่ได้
ก่อนหน้านี้หมุนอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้เพราะว่า
ก่อน เอามาคุณแม่เอามาอีกหนึ่งก็ได้
หมอแจ๊คเคยบอกว่าจะให้แบบไม่ได้นะตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ใช่
แสดงว่าที่เราเห็นว่าเข่าคุณแม่บวมด้านหน้าเนี่ยคุณแม่ไม่ได้มีอาการแค่ด้านหน้าแต่การรักษาต้องรักษาให้ครบ ทั้งกลุ่มด้านหน้าและด้านหลังใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าของคุณแม่คือมันมีทั้งบางคนนะคะที่ไม่มีปัญหาเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็บางคนก็มีปัญหาข้างหลังอย่างเดียวนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแต่เผอิญของคุณแม่เนี่ยเป็นทั้งในเข่าทั้งนอกเข่าทั้งหน้าเข่าทั้งหลังเข่าแล้วก็ข้างๆของคุณแม่เป็นหลายจุดนิดนึงช่วงแรกก็เลยอาการเป็นอย่างที่คุณแม่เขาบอกไงคะว่าเฮ้ยมันแบบมันปวดเยอะปวดจนร้องไห้นู่นนี่เพราะว่าปัญหามันมีหลายจุดตอนนี้ดีขึ้นเยอะเพราะเราก็ค่อยๆแก้กันไปค่อยๆแก้กันเป็นระเปาะเปาะเปาะกันไปเพราะว่าเคยเจอเหมือนกันบางทีแก้ไปทีเดียวทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีคนไข้ระบมทนไม่ไหว พอทนไม่ไหวคนไข้ก็จะมีทัศนคติที่ไม่ดีของการรักษา ค่ะทั้งที่เอ้ยการรักษาพวกนี้ถ้ารักษาไปขอเวลาสักหน่อยนึงยังไงคนไข้ก็ดีขึ้นอยู่แล้ว ตะคริวกลางคืนคุณแม่ไม่มีเนาะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นแล้วเนาะดีเลย แต่ว่าพวกนี้นะคะหมอก็บอกเลยว่าส่วนใหญ่คนไข้ที่หมอเจอคือพอรักษาแล้วดีขึ้นนะเจอบ่อยมากเลยคือ ขยันคือพวกนะจะชอบเป็นส่วนหนึ่งว่าคนไข้ขยันอยู่แล้วแล้วพอรักษาไปนะคะพอดีขึ้นนะโอ้โหคราวนี้ขยันคูณ10มีชีวิตแบบใช้เต็มที่มากแต่ละคน ใช่แต่ว่าก็เราก็ต้องมองว่าการรักษาพวกนี้เราก็ขึ้นกับคุณภาพชีวิตคนไข้เป็นหลักเพราะฉะนั้นนะส่วนใหญ่พอรักษาเสร็จก็ต้องบอกเลยว่า ก็ใช้แต่พองามด้วยนะเราซ่อมได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอใช้ชีวิตแต่พองามออกกำลังกายสม่ำเสมอคนไข้ก็จะอยู่ได้อย่าง happy happy โดยไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะ ตรงนี้เจ็บไหมคะแม่
นิดหน่อยค่ะ
ตรงแถวนี้เนาะตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะมานิดหนึ่งเดี๋ยวจะได้นำเน้นตรงนี้ให้อีกหน่อย โอเค เรียบร้อยมาคุณแม่เจ็บไหมคะตอนทำไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
มา ตอนนี้นี่เสร็จแล้วเลเซอร์ หลังเลเซอร์ไปเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อย
หลังเลเซอร์ไปก็ตรงแผลที่ตรงที่เคยมีระบมเจ็บๆก็จะรู้สึกเบาลง
ไม่ค่อยเจ็บแล้วเนาะ
ไม่เจ็บค่ะเบาลงค่ะเบาลงแล้วก็
ดีเลย
ขยับอะไรก็ได้ดีขึ้นรู้สึกที่ตึงๆก็จะเบาลงด้วยค่ะ
อ๋อ ได้
ค่ะ
มาคุณแม่ค่ะคุณแม่เป็นผลงานอันภาคภูมิใจเดี๋ยวคุณแม่ค่ะจะโชว์การออกกำลังกายท่าง่ายๆให้คนที่กำลังดูอยู่นะคะว่าเอ้ย
ค่ะ
ออกกำลังกายยังไงเนี่ยเข่าคุณแม่นะมีตุ่ยผิดรูปนะแต่คุณแม่ก็ยังออกกำลังกายได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นท่านี้ง่ายมากเราก็คิดว่าคนที่มีปัญหาเข่าอะค่ะน่าจะสามารถออกกำลังกายตามคุณแม่ได้เดี๋ยวหมอขออนุญาตเคลียร์ตำแหน่งนิดนึงจะได้เห็นชัดๆหน่อยเนาะว่าคุณแม่ออกกำลังกายยังไง คุณแม่สอนเป็นครูด้วยเนาะวันนี้
ค่ะ
ฝากสอนด้วย มา ดีเลยค่ะคุณแม่ โอเค ให้คุณแม่ถือไมค์ดีกว่าเนาะ งั้นคุณแม่มา เริ่มโชว์เลยค่ะเราจะออกกำลังกายกันไงอันเนี้ยท่าที่จะออกกำลังกายอะค่ะเป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อหน้าเข่านะคะซึ่งก็จะมีหลายคนเลยแบบว่าเอ้ยกล้ามเนื้อหน้าเข่าอะออกหลายท่ามากบางท่าออกแล้วก็ปวดบางท่าออกแล้วก็ไม่ปวดวันเนี้ยท่าเนี้ยง่ายมากแล้วคุณแม่ก็ออกไม่ปวดเดี๋ยวคุณแม่สอนให้ดู
ใช่ค่ะเพราะท่านี้คุณหมอต้องอย่างนี้นะคะเอาตรงหมอนรองไว้แล้วก็ยกปลายขาขึ้นแล้วก็หงายมาทางตัวเรานะคะแล้วก็นับ1
มา
ถึง 10นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้อีกค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปล่อยค่ะ เพราะว่า
ทำกี่ครั้งคะคุณแม่
ทำ คุณแม่จะทำนับอย่างนี้ได้ บางที20ครั้งถ้าใหม่ๆ10ครั้งค่ะ10ครั้งก็เท่ากับ100พอหลังจากทำวันแรกที่มารักษาเราก็ต้องทำเพราะคุณหมอไม่อยากให้หักโหม เพราะคุณหมอต้องการให้ตรงต้นขาสร้างกล้ามเนื้อให้มีกำลัง ไป พยุงเข่าอันนี้ด้วยแล้วก็ทำแต่ทุกวันนี้ทำ50ครั้ง50ครั้งนับ1ถึง10ถึง50ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำแล้วร่างกายตรงนี้ มีกำลังขึ้นเยอะทำให้เดินทุกวันนี้เดินสบายและเข่าก็ไม่ปวดมาก เดี๋ยวนี้เรียกว่าเบาทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะคุณแม่ มา ขอนิดนึง อันเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวขอ เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนของคุณแม่ก็คือช่วงแรกกล้ามเนื้อหน้าเข่าอะแรงไม่ค่อยดีท่าที่คุณแม่บอกเมื่อกี้เป็นท่าที่ออกง่ายๆก็คือเราจะให้หมอนอันนึงอะค่ะวางอยู่ตรงใต้เข่าเพื่อให้มันจะได้มีมุมในการดึงเข่าขึ้นนิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าเข่าเป็นหลักอย่างที่คุณแม่บอกขอโทษทีนะคะคุณแม่เห็นไหมอันนี้คือแค่ยกให้มันเป็นเส้นตรงแค่นี้เองค่ะ นับ1ถึง10อย่างที่คุณแม่พูดนับเป็น1ครั้งถ้าเริ่มแรกๆก่อนนะคะถ้าทำยังไม่ค่อยดีอ่ะ 4-5 ครั้งก่อนก็ได้แต่ว่าเผอิญของคุณแม่ก็สามารถขยับได้มา10ครั้งตอนนี้ก็คือ10ครั้ง10ครั้งเป็น1เซตถูกไหมคะแม่ทำ5เซตอันนี้คุณแม่ทำ5เซตได้แล้วต่อวันเก่งมากๆเลยซึ่งพอกล้ามเนื้อรอบๆตรงนี้แข็งแรงมันก็ทำให้กล้ามเนื้อหน้าเข่าแข็งแรงดีขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนทำไปทำแล้วรู้สึกเฮ้ยมันมีปวดมันมีระบมหรือว่ามีอะไรให้หยุดทันทีนะคะแล้วก็ถ้าสงสัยก็ทักมาถามก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมทำท่านี้เราปวดเราจะได้แนะนำได้ว่ามันมีพิทฟอลมันมีข้อผิดพลาดอยู่ตรงไหนเพราะว่าหลังจากที่เราทำกล้ามเนื้อหน้าเข่าดีแล้วอะถัดมาเราต้องมาฝึกกล้ามเนื้อหลังเข่าเพิ่มด้วยแต่ว่าวันนี้สอนแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าสอนหลายท่าเดี๋ยวลืมกันไปหมดนะคะก็วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่มาช่วยให้มาเป็นอาจารย์ให้ดูว่าเอ้ยรักษาเข่าเราเป็นยังไงกันมานะคะแล้วก็วันนี้เราก็ทำเลเซอร์ให้ดูว่าเอ้ยเลเซอร์มารักษาอาการปวดยังไงทำแล้วไม่เจ็บเลยถ้าจะเห็นคุณแม่นอนแบบสบายๆสำคัญคือต้องออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะถ้ามีข้อสงสัยหรือมีข้อซักถามยังไงอะค่ะก็ซักถามเข้ามานะคะแล้วก็ สำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากมาปรึกษาหมอนะคะก็สามารถ add ไลน์ ID ได้นะคะเป็น @allcareclinic หรือว่าโทรศัพท์มาได้นะคะที่เบอร์ 0992524214 ค่ะเอาไว้สำหรับสอบถามข้อมูลนะคะถ้าสงสัยหรือว่าอยากปรึกษาอะไรกันได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครดูย้อนหลังแล้วก็สงสัยอะสามารถเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าที่ไลฟ์อะค่ะเดี๋ยวหมอจะมาตอบคำถามให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้ามีเคสอะไรมีคนไข้แบบไหนที่น่าสนใจถ้าขออนุญาตเขาได้จะเอามาให้ดูกันค่ะ นะคะขอบคุณมากเลยค่ะดีค่ะ มาค่ะ